สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยเรามาพูดคุยในประเด็นสงสัยเกี่ยวกับการจ่ายเงินโบนัสหรือเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันต่อนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นประเด็นสงสัยในเรื่องของงบลงทุนที่จะต้องตั้งงบประมาณเอาไว้ในเทศบัญญัติหรือข้อบัญญัติไม่น้อยกว่าร้อยละสิบเนี่ยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เป็นประเด็นเรื่องกรณีท้องถิ่นเนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถที่จะนำวงเงิน งบลงทุนที่ได้ขออนุมัติกันเงินไว้เนี่ยมาคิดคำนวณเป็นรายจ่ายเพื่อการพัฒนาได้หรือไม่อย่างไร นะครับ ก็คือ มีการ อนุมัติการเงินเอาไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถจะนำมาคิดเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อการพัฒนาได้หรือไม่นะครับ ซึ่งสำนักงานกทและกอบตเขามีความเห็นว่าตามระเบียบ กระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเงิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด นะครับ ฉบับที่ สี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในข้อ สามสิบเก้า เนี่ย เขากำหนดเอาไว้ว่าการขอเบิกเงินจากหน่วยงานคลังของท้องถิ่นตามงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณใดให้เบิกได้แต่เฉพาะในปีงบประมาณนั้น รวมถึงเงินอุดหนุนที่รัฐบาลเนี่ยให้ท้องถิ่นโดยที่มิต้องจัดทำข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี เว้นแต่วงเล็บหนึ่งเป็นเงินงบประมาณรายจ่ายที่ยังมิได้ก่อหนี้ผูกพันในปีงบประมาณนั้น และได้รับอนุมัติให้การเงินไว้ต่อผู้มีอำนาจตามระเบียบแล้ว วงเล็บสองเป็นงบประมาณรายจ่ายที่ได้ก่อหนี้ผูกพันไว้ก่อนสิ้นปีงบประมาณ แล้วก็ได้รับอนุมัติจากผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยให้กันเงินไปจ่ายในปีงบประมาณถัดไป นะครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยเมื่อการกันเงินถือเป็นค่าใช้จ่ายของงบประมาณรายจ่ายประจำปีนั้นไม่ใช่ของปีงบประมาณที่จ่ายจริง จึงสามารถนำเอาวงเงินของงบลงทุนที่ได้รับการอนุมัติการเงินไว้แล้วเนี่ย นำมาคิดคำนวณเป็นการดำเนินงานของรายจ่ายเพื่อการพัฒนาหรืองบลงทุนเนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละสิบได้นะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นนี้นะครับประเด็นที่ว่าท้องถิ่นสามารถนำวงเงินงบลงทุนที่ได้ขออนุมัติการเงินเอาไว้เนี่ยมาคิดคำนวณเป็น รายจ่ายเพื่อการพัฒนาได้หรือไม่เนี่ย นะครับ คำชี้แจงของสำนักงานกทและกอบตนะครับ ก็ถือว่าเมื่อมีการ กันเงินเอาไว้เนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายของ รายจ่ายประจำปีงบประมาณประจำปีนั้นนะครับไม่ใช่ของปีที่เบิกจ่ายจริงเพราะฉะนั้นจึง สามารถที่จะนำวงเงินของงบลงทุนที่ได้รับการอนุมัติให้การเงินเอาไว้แล้วเนี่ยมาคิดคำนวณเป็นการดำเนินงานของรายจ่ายเพื่อการพัฒนาหรืองบลงทุนไม่น้อยกว่าร้อยละสิบได้นั่นเองนะครับ